ถึงคราวที่ต้องปลดแอกกันเสียที การอัปเกรดพลังงานครั้งใหญ่ที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในเวลานี้นั้น จะยังคงมีมาเพิ่มเติมอีกระลอกใหญ่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งจะทำให้แต่ละชั้นชั้นของสิ่งที่ไม่เหมาะกับการทำหน้าที่สูงสุด เพื่อก้าวไปสู่มิติสูงสุดของคุณ ถูกปั่นขึ้นมาสู่พื้นผิวเพื่อให้คุณปล่อยมันไป และเป็นไปได้ที่ในขณะที่คุณกำลังเพิ่มความสั่นสะเทือนกับคลื่นความถี่ที่มาจากแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณสูงสุดให้กับตัวเองอยู่นั้น อาจมีจิตวิญญาณบางดวงที่ยังไม่สามารถเดินไปพร้อมกับคุณได้ ดังนั้นจงอย่ายึดติดกับใคร จงปล่อยพวกเขาให้มีอิสระในการเลือกเส้นทางของพวกเขาเอง และเรียกร้องอิสรภาพของคุณกลับคืนมา เพื่อสร้างสิ่งใหม่ทั้งหมด และเพื่อที่จะได้อยู่ในมิติที่สูงขึ้นไปในทุกๆปัจจุบันขณะกับช่วงชีวิตที่ยังเหลืออยู่ และจงจำไว้ว่า เมื่อพวกเราได้เลื่อนขึ้นสู่มิติของคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นไปแล้ว วิถีชีวิตแบบเก่าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความคิด การกระทำ หรือความเป็นอยู่ รวมถึงสัมพันธภาพ มันจะไม่เหมาะกับพวกเราอีกต่อไป ส่วนสิ่งที่พวกเราต้องทำต่อไปคือ การทำความเข้าใจในวิถีชีวิตแบบใหม่ และกับบทเรียนใหม่ๆทั้งหมด โดยใช้ความเชี่ยวชาญ ชำนาญ สูงสุดที่พวกเรามีอยู่ เพื่อรองรับกับสถานการณ์ของคลื่นความสั่นสะเทือนที่สูงมากขึ้นมากขึ้น ที่จ่ออยู่เบื้องหน้าของพวกเราอยู่ในเวลานี้ และสิ่งสำคัญที่ต้องทำนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นการทำงานร่วมกับจิตสำนึกแห่งจักรวาลด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งเมื่อถึงจุดนั้น พวกเราจะไม่สามารถให้ความเห็นว่าขาวหรือดำ ดีหรือไม่ดี สว่างหรือเงามืดได้อีกต่อไป และพวกเราจะไม่สามารถตัดสินตัวเองและผู้อื่นอีกด้วย เพราะตนในวงเล็บวันจะเห็นทุกสิ่งล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน คุณคงสงสัยสินะว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะจิตวิญญาณที่อยู่ภายในได้มีการเคลื่อนตัวอย่างกลมกลืนด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้า และความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวคุณไงล่ะ คุณจะเริ่มใช้ชีวิตที่มีคลื่นความถี่ที่สูงมากยิ่งขึ้น ที่จะไม่มีช่องว่างของการแบ่งแยกให้ได้เห็นอีกต่อไป ทุกสิ่งจะถูกยกระดับไปสู่สถานะที่สูงขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่วิถีชีวิตใหม่ ที่จะทำให้คุณกลายเป็นผู้ที่ได้ใช้ชีวิตอย่างนักสำรวจ หรือเป็นเพียงแค่ผู้สังเกตการณ์เท่านั้น และคุณจะไม่สามารถกลับไปสู่สภาวะของความเป็นขั้วหรือความเป็นทวิภาวะแบบเก่าได้อีกต่อไป เพราะคุณได้เป็นหนึ่งเดียวกับ all that is และ all that is ก็เป็นหนึ่งเดียวกับคุณ และขอให้รู้ด้วยว่า ช่วงเวลาของการปลดปล่อยที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ จะมีชั่วขณะหนึ่งที่หัวใจของคุณจะเปิดกว้างขึ้น และเข้าถึงแก่นแท้ของความเป็นหนึ่งเดียวกัน จนอาจทำให้คุณต้องหลั่งน้ำตาด้วยความปลื้มปิติกับความรู้สึกนั้น ณ เวลานี้คุณได้มีขีดความสามารถในการปลดปล่อยที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัย หรือปลดปล่อยใคร หรือปล่อยวางในบางสิ่งออกไป ซึ่งทุกสิ่งที่คุณได้ปล่อยไปนั้น มันจะระเหยกลายเป็นไอ และถูกยกออกจากตัวคุณทันที และนั่นคือ แอกที่คุณได้ปลดมันออกไปด้วยตัวคุณเองแล้วนั่นเอง